ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับที่สดใสครับเมื่อวานก็มีฝนตกนะครับ เข้ามาค่อนข้างหนักเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆอยู่ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้เปิดเกมมาก็พบกับแพ็คใหม่เลยนะครับผม หลังจากที่แพ็คเก่านะครับผมมาถึง สองร้อย ตัวนะครับเป็น Epic and Showtime นะครับผมก็มีคนสุ่มไปเยอะอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับผมก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นความหวังของวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้เปิดเกมมานะครับทุกคน Epic เชลซีครับผมนี่ฮะพบกับ Drogba นะครับผมตำนานนักเตะที่เพิ่งจะออกจาก Daily Game นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็สุ่มไม่ได้นะครับ รอบนี้มาในธีมของเชลซีครับ แล้วก็เป็น Epic ในรูปแบบใหม่ด้วยนะครับ การดีไซน์การ์ดเป็นกราฟิกสีเขียวนะครับ แบบนี้เลยครับ เป็น สาม มิติเท่ๆนะครับผมก็จะทำให้เรานะครับ แยกออกได้ชัดเจนนะครับว่าการ์ดไหนการ์ดเก่าการ์ดไหนการ์ดใหม่แล้วกันนะครับ โอ้เรามาดูนะครับ Epic ร่างใหม่นะครับ มักจะมากับสกิลพิเศษ สอง สกิลนะครับสำหรับ Drogba ร่างนี้นะครับก็จะมี Phenomenal Finishing นะครับ การจบสกอร์ทุกท่วงท่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ Phenomenal อ่า Visionary Pass นะครับผมขออภัยครับอ่ามี สอง สกิลครับ ต่อไปครับมาเกเลเล่นะครับ ก็จะมี สอง สกิลเช่นกันนะครับนี่ฮะ Visionary Pass นะครับผม แล้วก็ Long Reach Tackle นะครับ หรือว่าสกิลขายาวนะครับ บางคนเรียกว่าสกิลขายาว จริงๆก็จะเป็นการจิ้มบอลแบบระยะไกลนะครับผมอ่าเป็นการเข้าปะทะสกัดบอลที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ และก็ตัวสุดท้ายนะครับ frank lampard นะครับ มาพร้อมสกิล Phenomenal Pheno Phenomenal Pass นะครับอ่าการจ่ายบอลแม่นยำทุกท่วงท่านั่นเองครับผม ในแพ็คนี้นะครับก็จะมาในแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวครับ ก็ยังพอไหวอยู่นะครับผม ในแพ็คก็จะมีการ์ดไฮไลท์นะครับ เข้ามาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับ ก็จะเป็นของเชลซีทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครทำ full team ก็น่าจะเหมาหมดรอบเดียวก็ได้ครบเลยนะครับทุกคนนี่ ได้ผู้รักษาประตูด้วยนะครับผม ก็สำหรับผมก็ขอสุ่มเหมือนเดิมนะครับ อ่า ขอลุ้นสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไป อ่า ดูค่าพลังไส้ในนะครับผม โอเค ไหนๆก็มาแล้วนะครับผม ขอชิมลางหน่อยนะครับว่า แพ็คนี้ร้อยห้าสิบตัวแล้วดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับ อย่างแพ็คสองร้อยห้าสิบอ่าสองร้อยตัวที่ผ่านมาผมก็ไม่หวังอะไรครับ เพราะว่าค่อนข้างยากนะทุกคน การที่จะออกนะโอ้กดพิสูจน์กดพิสูจน์โอ้โหมือลั่นอีกแล้ว ผิดสูตรเลยทุกคน อู้ มัวแต่พูดนะ อ่ะขอเตะลูกโทษก่อนแล้วกันนะ ผม มีความ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้อ่ะเวลากดผิดสูตรมัน มันใจมันแบบ มันมีกลิ่นนะทุกคนมันเป็นลางสังหรณ์ว่า จริงโอ้โหไม่น่ากดพลาดเลยเมื่อกี้โอเค นี่ครับแล้วเอ่อ Daily Game นะครับก็จะมี ร่างใหม่ของอีเดนฮัสซาร์ดนะครับอยากลองมากร่างนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้ถ้าเตะเข้าก็น่าจะได้แล้วนะ เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าผมจะเดินครบแล้วนะครับผม อ่ะเรามากดสูตรกันใหม่ครับโอ้โหเมื่อกี้ กดสูตรผิดไปเลยครับเพื่อนๆมา หนึ่ง ต้องนับก่อน สอง สาม โอเคหนึ่ง สอง สาม โอเคหนึ่ง สอง และ สามครบแล้วครับผมแล้วก็ตีลังกาครับเป็นสูตรประจำของผมนะครับผม อ่ะตีลังกาเลยตีลังกา ขอสักตัวหนึ่งเถอะไอดีนี้เนี่ย ฉลองภาคใหม่หน่อย efootball สองพันยี่สิบหก ขอหนึ่งตัว Epic สาธุมา บึ้ม เด็ดๆขอเด็ดๆเอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้โหเพื่อนๆ ตอนรับเกลือนะอือหือ ไม่ไหว มาเริ่มที่ frank lampard เลยนะครับผม ก็ booster ที่ให้มานะครับก็จะเป็น booster shooting บวกสามนะครับ ส่วน booster ผมขอเลือกเป็น Striker Instinct แล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูค่าพลังไส้ในกันนะครับผม Awareness แปดสิบเก้า ครับผม Ball Control แปดสิบเก้า ครับ Dribble อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ค่าพลังเตะสีฟ้าอยู่ สี่ ค่าพลังนะครับนั่นก็จะเป็น Possession Tight Possession เก้าสิบ ครับผมการจ่ายบอล เก้าสิบหก ฮะเนี่ยฮะ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด ครับจบสกอร์ แปดสิบหก ครับลูกโค้งอยู่ที่ แปดสิบ นะ แล้วก็ skill การป้องกันก็อยู่ในเกณฑ์ ปานกลางนะครับ แปดสิบ หน่อยๆนะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ Acceleration แปดสิบสาม ครบ จุดเด่นก็อยู่ที่ Kick Power ครับผมโอ้ให้มาที่ เก้าสิบหก เลยนะครับเตะหนักเตะแรงนะครับผมแล้วก็ Stamina ให้มา แปดสิบเก้า นั่นเองครับผม skill มี double touch นะครับ First Time Shot ครับ Knuckle Shot Long Range Curler นะครับ Long Range Shooting ครับ One Touch Pass นะครับ Outside Curler Rising Shot นะครับ Through Passing แล้วก็ skill พิเศษ อ่าเป็น Phenomenal Pass ด้วยนะครับผมโอเค ยืนได้ สอง ตำแหน่งครับ เป็นตัว Attack แล้วก็เป็น Center นะครับทุกคน โอเค ผ่านไปตัวแรกครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมากาเลเล่ครับผม มาในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมค่าพลัง Overall อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผม สกิล booster ติดตัวเม็ดแรกนะครับ ให้มาเป็น Stealing บวก สาม แล้วก็ผมขอเลือกเม็ดที่ สอง ครับเป็น Shutdown นะ เอามาดูค่าพลังการป้องกันครับ โอ้โห บอกว่าต้องเป็นสุดจัดนะครับผมแบบนี้ สวยมากครับทุกคน Tackling ขึ้นไป ร้อยสอง เลยนะครับ แล้วก็ Aggression ความดุดัน หนึ่งร้อย นะฮะ Defensive Awareness เก้าสิบแปด ครับ Engagement เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็การจ่ายบอลค่อนข้างดีเลยนะครับผม การจ่ายบอลจ่ายบอลจ่ายบอลลูกเรียบนะครับ เก้าสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ dribble ได้อยู่ครับ speed นะครับให้มาที่ เก้าสิบ นะครับ ก็เอาอยู่ครับ เพราะว่า patch ใหม่ๆนี้กองหน้าวิ่งเร็วเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เหมือนโอ้เหมือนไม่ได้วิ่งอ่ะ วิ่งเหมือนไม่ได้วิ่งอ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือให้ความเร็วมาที่ เก้าสิบ แล้วก็ acceleration เก้าสิบ ไปเลยนะจ๊ะ ความแข็งครับผมก็ถือว่าโอเคครับ Physical Contact แปดสิบเก้า ครับ Stamina เก้าสิบสาม ครับ วิ่งได้เกือบทั้งเกมครับ Kicking Power แปดสิบห้า นะครับ Jumping แปดสิบ ครับสำหรับสกิลพิเศษก็จะเป็น Stealing Tackle นะครับผม แล้วก็สกิลเอ่อ Phenomenon Pass นะครับ เออ Visionary Pass นะครับ สามารถยืนได้ สอง ตำแหน่งนะครับ เป็น Center Back เออไม่ใช่ เป็น ซี เอ็ม แล้วก็เป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ซี เอ็ม เอฟ กับ ดี เอ็ม เอฟ อ่า โอ้โห ช่วงนี้รู้สึกว่า เบลอๆนะครับ ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ไปต่อกันที่พระเอกคนสุดท้ายเลยนะครับ Drogba นั่นเองฮะ ก็จะมาในส่วนสูง ร้อยแปดสิบเก้า ครับ อายุ สามสิบเอ็ด นะฮะ เลเวลอยู่ที่ สามสิบสี่ ครับผม โอเค เดี๋ยวขอดูสไตล์เป็น Fox in the Box นั่นเองนะครับ booster เป็น Steel นะ เออ Strength นะครับ Strength โอเค เราก็เลือกไปเป็น Strength นะครับผม Strength Strength อยู่ตรงไหนเออ Strength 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 บวกสามนี่นะครับ ตัวนี้ผมน่าจะใช้เป็น Arm Striker Instinct แล้วก็กด booster ไปนะครับ เลเวลอยู่ที่สามสิบสี่เนาะ โอเค นะฮะนี่ค่าพลังก็จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เช่นกันนะครับ โอเคเรามาดูก่อนนะค่าพลังไส้ในครับโอ้โหความแข็งแกร่งครับ สีฟ้ามาเป็นตับเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเป็น เจ็ด ค่าพลังนะครับผม speed เก้าสิบ ครับ Acceleration เก้าสิบ นะ Kick Power เก้าสิบสี่ ครับผม Jumping เก้าสิบ นะครับ Physical Contact เก้าสิบห้า เข้าปะทะดูเดือดมากนะครับ ก็เป็นสไตล์ของ Drogba อยู่แล้วนะครับ ความแข็งแกร่งนะครับผม จบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับผมลูกโหม่งนะครับ แปดสิบห้า แล้วก็ลูกโค้ง แปดสิบสาม ครับผม Offensive Awareness นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ สามารถยืนได้ตำแหน่งเดียวที่ค่าไม่ค่าพลังไม่ลดก็คือ ซี เอฟ นั่นเองนะครับผม สกิลพิเศษนะครับมีอ่าสกิลติดตัวครับ Aerobic Finishing นะครับ Fighting Spirit นะครับ First Time Shot Heading แล้วก็ Long Range Curler นะครับ Long Range Shooting นะครับ Rising Shot Through Passing Phenomenal Finishing แล้วก็ Visionary Pass นั่นเองครับผม และนี่ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมเจ็บใจจาก Daily Game นะครับ สุ่มยังไงก็ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนภาคมาแล้วก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับผมก็มาเกลือกันต่อกับแพ็คนี้แล้วกันนะครับผมเอาละครับนี่ก็คือค่าพลังไส้ในนะครับโอ้โหพูดผิดพูดผิดเยอะมากเลยคลิปนี้นะนี่ก็คือค่าพลังไส้ในนะครับของแพ็คประจำวันจันทร์นี้เองนะครับผมมาในทีมของเชลซีครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเกลือเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอเคมปีอีสปอร์ต